สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่วงตามติดชีวิตหนูบิ้งนะคะ ใน part ที่ 4 หรือ 5 วะ <laughs> วันนี้ค่ะเราจะไปถ่ายรายการนะคะที่ออฟฟิศของ Online Station กันนะคะ ในช่วงของ อะไรวะ OS Caster Live นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวไปพาไปดูออฟฟิศว่าวันนี้เนี่ยออฟฟิศเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปตามติดชีวิตหนูบิ้งกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็คืออาหารมื้อแรกที่เราจะกินกันในมื้อเช้าวันนี้นะคะ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มากินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วอะเหมือนเดิม แต่ว่าดูเนี่ยนะนี่ โหเอ็นเอิญนี่แบบ น่ากินมากอะยังไงเดี๋ยวแป้งขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แฮ่ๆหิวละสิ
ปล่อยกู
มันมีกลิ่นเหม็นๆเล็กน้อย
มันยังไม่เคยอาบน้ำเลยเขายังไม่ให้อาบแต่ว่าผมเช็ดทำความสะอาดแทนนะแบบเอาผ้าที่มันแบบ
ทำไมอะ
เจอน้ำไปเดี๋ยวมันช็อกมันยังเด็กอยู่
เออมันยังเด็กอยู่
ไม่ไปไม่ไป
อย่ายุ่งกับกูกูจะเล่นไอ้สัส
มันจะไปหาพ่อมัน
ปล่อยกู
ไปหาพ่อมัน
กูไม่หาใครทั้งนั้นกูจะ
แม่งไม่มาหรอกแล้วแม่งก็ลงไปดูดิ มันก็ลงไป
ตกใจหมดเลยนึกว่าเป็นอะไร
นั่นน่ะคนดูเพื่อมึงเชื่อกู
เขาเอาแปลงไปเรียกไลค์มาแล้ว
เออกูเห็นแล้วกูไปกดไลค์เหมือนกันแหละ
ถ่ายหน้าพี่โน้ตด้วย
ได้แม่งเยอะว่ะ อยู่ไหนวะ
เราจะเล่นกับบอทแบบยาก
ใช่ เดี๋ยวผมขอ
ซึ่งแป้งก็เล่นไม่เป็นนะคะ
ดูก่อนว่ามันตั้งค่ายังไง ปืนนั้นยิงยากหน่อยนะต้องยิงทีละนัด
ไม่เอาอ่ะปืนอื่นได้ไหม
ปืนนั้นมันดีสุดแล้วปืนนั้นมันดีสุดแล้วเชื่อดิ
โอเค อันนี้นะ อู้อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
V1 V1
อ๋อ ไหนใครยิงอะไรเรายิงด้วย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเราต้องแอบนะเพื่อน และตอนนี้นะคะก็ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มากินซานตาเฟ่กันนะคะ จิ้ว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  ยังไงวันนี้ป้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายทำไมเนี่ย